สวัสดีครับอยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พามาดูการไถนานะครับ ถ้าเกิดเป็นบิ้งเล็กนะครับ บิ้งเล็กแล้วก็เป็น จัตุรัสนะครับ เป็นมณฑลนะครับเออจัตุรัส ก็คือ สไตล์แบบด้านคูณด้านเท่ากันครับ การไถก็มีหลายแบบครับ มีหลายแบบ แต่แล้วแต่เราจะเลือกครับอ่าเราก็ อธิบายเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางเป็น choice เป็น choice ให้เลือกครับ ถ้า อันนี้มันขี้คร้านเลี้ยวครับ ถ้าเลี้ยวก็ต้องโยกหลายรอบครับ ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งก็คือถอยลากยาว ถอยลากยาวเสร็จก็ไปถอยลากยาวฝั่งนู้น แต่แต่แต่ ถ้า ถ้าเป็นผมไถ ผมจะดูผมจะดูแนวนะครับ ผมจะดูแนว เพราะว่าเอ่อฝั่งนี้ ฝั่งนี้เกรดเกรดขึ้นเฮ็ดกันแท้มันวะ ฝั่งนี้ก็ต้องต่ำอยู่แล้วครับ เป็นผมผมจะไถไปนู่นครับไถผมจะถอยลากยาวลากยาว ก็เหมือนว่า เอ่อดึงดินด้านนี้ให้มาอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็จะถอยลากลากไปแนวเดียวกันครับ นี่จะลาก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 อย่างเงี้ย อันนี้มัน แล้วแต่สัปเหร่อครับ แล้วแต่เขาหน้าเขาครับ เราอธิบายเป็นเป็นแนวทางครับ แล้วแต่คนมัก บางคนบ่ฮู้จักไถครับก็สิคุ้มโยกหมุนเลี้ยวหมุนเลี้ยวถอยเดินหน้าถอยหลัง อันนี้ก็เข้าเกียร์เดียวครับ เข้าเกียร์เดียว แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นผมไถผมก็จะดูครับดูดูว่า ฝั่งนู้นมันสูงกว่าฝั่งนี้ไหม หรือว่าเป็นการถอยดึง ถอยดึงก็เหมือนว่าเป็นการปรับหน้าดินไปในตัวครับ ปรับ สมมติว่าใส่มานี่กับซิยูมาฝั่งนี่อาจจะได้นิดหน่อยก็ยังดี ก็ยังดี อืมก็จะประมาณนี้ครับแนวทางเป็นแนวทาง ตัวนี้ก็สองนาทีครับสองนาทีก็ได้ประมาณเนี่ย แต่ถ้าเป็นผมไถผมก็จะต้องดึง เดินหน้าไปนู่นครับถอยหลัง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 ลากยาวมาอย่างเงี้ย อาจจะปรับเน้นผานนะครับผานที่ ผานที่มันบิดได้ครับ มันบิดผานหัวหมูครับที่ผมเคยไปถ่ายให้ดูครับ มันหมุนได้ก็คือแบบนั้นก็คือว่า ไถลงลักษณะแนวเดียวกันครับไถหน้าเดียวกัน แต่ ไม่ต้องถอยหลังครับ อันนั้นก็คือว่าเรากลับรถเราอะไรได้หมด นี้สัปเหร่อเขาเผื่อครับ เขาไปฝั่งนู้นถอยถอยถอยนี่เขาจะเผื่อ เพื่อซ่อมหัวงานครับ จะได้วิ่งเป็นวงกลมให้หมดครับ แบบนี้ก็ได้ครับ เราไม่ต้องเอาให้มันเสร็จ เพราะว่า เวลาซ่อมหัวงานก็ต้องโยกอีก นี่หัวงานครับหัวงาน อันนี้ก็เป็นแนวทางเป็นแนวทางครับ มันอาจจะไม่ดีที่สุดไม่ perfect ที่สุดครับ ก็ดีหน่อยที่ผมเสร็จหมดแล้วครับนาผมเสร็จแล้วเหลือแต่รอแต่หว่านหยอด ดึงว่าอาจารย์ปล่อยมือมึง อันนี้เดี๋ยวมันมันสิฟ้าวไปเบิ่งกันเขานับคะแนนนะครับนี่ บ่แล้วเขาสร้างมันสิไปเบิ่งเขานับคะแนน เชื่อไหมว่า คนที่ไถรถไถนาเดินตามเป็นแล้วมาขึ้นรถใหญ่ไปไม่เป็นนะครับ หายากครับ สิจับหัวงานบ่เป็นเก็บงานบ่เป็น เก็บมุมบ่เป็นก็มีหลายอย่างครับ เดี๋ยวมาดูว่าสัปเหร่อจะทำยังไงครับอ่ะ อ่ามันใกล้เคียงแล้วครับตอนนี้เริ่มใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงกับฝั่งนี้แล้ว น่าจะอีกถอยอีกหนึ่งโยกสองโยก มันก็สิตีเป็นวงกลมครับวิ่งเป็นวงกลม นี้ก็ประมาณหนึ่งงานนะครับประมาณหนึ่งงาน หนึ่งงานหนึ่งงานก็หมายถึงว่า ประมาณ หนึ่งร้อยตารางวาครับ หนึ่งไร่ มีสี่งาน หนึ่งร้อยบ่โอ้สี่ร้อย สี่ร้อยตารางวาบ่ มันมีทั้งหมดเอ่อพันหกร้อยตารางวาหนึ่งไร่ เสี้ยนเนี่ยแต่ก่อนมี อ่าร้อยสี่สิบมีร้อยสี่ ร้อยสี่สิบ ไอตัว อาร์ ที เล็กๆอ่ะแล้วก็มียันมาสามเก้า จนเขาได้ฉายาไอ้อ้วนสามเก้า สมัย สมัยพระท่านมีช่อง YouTube แล้วก็มี ขายแล้วก็มีห้าเจ็ด <laughs> ก็จะประมาณสไตล์นี้ครับสไตล์นี้ อ่ะมึงเอาเป็นแนวทางครับมันอาจไม่ดีที่สุดครับมันมีคนเก่งคนเซียนกว่านี้เยอะแยะครับ เบิ่งเป็นแนวทางครับ ว่าดีกะ เอ่อมีข้อเสนออะไรก็แนะนำกันเข้ามาครับว่ามันโอ้ยกูรู้มาตั้งนานแล้ว <laughs> กูทำอย่างนี้มาเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว <laughs> โอ้ย กันเก่งกันอย่าเบิ่งครับเนาะ ฮะ นี่ว่ามันมันก็สิต่ำเห็นบ่ฝั่งนู้นมันจะต่ำเพราะว่าดันหน้าดินขึ้นแล้วครับ ถ้าถ้าเขาไถไปแนวนี้ถอยหลังไถถอยหลังเดินหน้าไถจังซี่เนี่ย มันจะปรับปรับหน้าดินได้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็สิอยู่มันสิสไลด์ไปพุ่นอีก ได้อีกจักหน่อยเติบเติบนึงแหละครับ เพราะว่าหน้ามันเป็นปริมณฑลครับปริมณฑล ลาวเขาเอิ้นมณฑลนี่แหละ คันไทยเขาเอิ้นหยังจัตุรัสพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส บ่แม่นผืนผ้า น่าจะไถง่ายรถน่าจะไถง่ายเอ่อรถเกี่ยวง่ายรถเกี่ยวมากอะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไถง่ายสุด หรือ ลูกลังครับลูกลังนี่จะเสร็จแล้วครับ ต่อกันคลิปหน้าครับเนาะเอาประมาณนี้พอเป็นแนวทางครับ เจอกันครับสวัสดีครับ